นี่ไอ้เคยเปิดมันยังช่องเสียง แต่ว่าก็ให้ทองไอ้ทองเอาไป นี่แต่ว่าเพราะมันได้เสียงแล้ว นี่ตึกทองมันดอกให้มันเสียงแล้วกันนี่น้อง เรื่องที่เป็นผู้ฉีกขาดน้องเพียนตึงตัดสมมติว่าได้เป็นก็เกิดทำให้กับอาจารย์ ในนั้นคนเราเป็นผู้นำนี่ต้องมันจะเบามันนักป่ารามอยู่ที่เราเพีย มึงคิดแล่รอหน้าเป็นผู้นำรอหลังมันจะอยู่แหน่งเปื่อนบิดมันจะยุดมัน เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวไม่พ้นนะก็โตดรอหน้าไปรอหลังทั้งจิบเลือรอกระดาษช่องรอหน้าเนี้ย ขนาดรอหลังต้อยหลังเนี่ยต้องบิดไอ้รอหน้าเลี้ยวให้ไม่ใช่เลี้ยวเองเป็น หากเอื้องทิพย์และลูกกันนันเป็นคนชี้ขาด คืออย่างนี้ค่ะ อาจารย์ค่ะ หนูเข้าใจในความประสงค์ท่านอาจารย์ตรงนี้ทุกคนเราต้องร่วมกันทำงานเพื่อสำนักเพื่อให้เกิดประโยชน์ในสังคมธรรมะนี้ใครจะเป็นผู้หยิบยื่นมันก็เป็นสิ่งที่ดีธรรมะเป็นอาหารทางจิตใจให้ความเจริญธรรมะคุ้มครองโลก พี่ทองเป็นคนที่ฉันเคารพพี่ทองก็เป็นผู้มีพระคุณต่อน้องมาโดยตลอดครับตลอดที่น้องตลอดเลยนี่ พี่แก้วก็เป็นคนที่ฉันมีความเคารพนับถือ นะ คราวนี้ฉันคิดว่านะพี่ทองนี่เป็นคนมีความรู้เป็นความ ดีความเก่งหลายๆอย่างเหมือนกันนะฮะแต่ว่าในหน้าที่ตรงนี้ให้พี่จะไปน้อง ให้พี่แก้วค่ะ ผมไม่ยอมอาจารย์เดี๋ยวนี้ผมไม่ยอมมัน ผมผมไม่ยอมอาจารย์เดี๋ยวนี้ไม่ยอมมันมันไม่ได้เดี๋ยวนี้เป็นปลื้ออาจารย์เอาเดี๋ยวอาจารย์แรกไรที่อะลูก เดี๋ยวนี้เป็นปลื้ออ้าวก็พี่แก้วแกมีความพร้อม ให้พี่แก้วไปเถอะพี่เดียเขาให้ไปแล้ว มัน บุ้มโรงเรียนอะไรยันเดี๋ยวโรงเรียนค่อย ในเวอร์ชันบอกแล้วว่ามันเป็นเสียงประจามาตีแล้วเวิร์นนายท้องกัน มันว่าหวังไม่ถูกแล้วนี่แล้วได้แล้วมันไม่ถูกพลื้อกันแล้วน้องเอื้องทิพย์ก็เป็นปัญญาจนไอ้เดียกก็มันเป็นคนมีความคิด นี่มันเป็นสิทธิกับกูก็ต้องปฏิบัติว่าก็หมอบไม้นี่ต้อง กูตากับรอหน้านี่รอหน้ากับพลื้อก็กูไปล้างอันนี้นะครับเอ้า อะไรพี่ทองไม่เอานะคะคนเราเนี่ยต้องเคารพเหตุผลสิ อาจารย์ประโยชน์ว่าเดินดิอ้าวแล้วไรพลื้อแล้วไอ้ดอก นี่มึงใหญ่ปอล่วงเลย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องหรือนี่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเอ้ยใครบอกเลยไม่ต้องไม่ต้องเลย อ้าว พื้อแล้วไม่มีเวลาดูแล้ววันเว้ย ก็มันต้องเอากันตามหน้าที่แล้วก็เป็นนั้นว่าพร้อมลูกนะค่ะ กลุ่มใจกลุ่มใจกลุ่มใจนี่ก็ทำไงหัวใจเรากลุ่ม ทำไมเราไม่ได้เป็นเขาไม่ได้เห็นถึงความเป็นหนุ่มมันกลุ่มหัวใจมันรวนมันแรกกลับไปเป็นลูกเคลงสู้นาวาตามแต่และไม่ห่วงไม่แหนพ่อเป็นแลนพ่อเป็นเฮราหน้าตาเกิดมาดังตีมองดูให้ดีมันก็เหมือนเป็ดว่าไอ้เล่วังคาไอ้มาจุราลาเป็ดอ๋อ แม่มลูกพลูลาเป็ดเลย อย่าให้มันผ่อนความจำเป็นลูกนะครับเป็นนั้นว่านายแก้วลูกนะเป็นผู้ รับภาระหน้าที่อ่านี่เป็นไปตามกฎกติกาไม่ต้องไม่ต้องเรื่องนี้จะเกี่ยวกับ เรื่องติดกับเรื่องกับกันปลื้นอ้าวฉันก็รับพี่ทองก็รับเลย กูไม่รักนี่กับมึงแล้วกูว่าอะไรมึง และถึงคนที่มาเรียนเนี่ยอาจารย์ พอคนที่มาเรียนเราต้องสอนทุกระดับอายุลูกธรรมะนี่มันเป็นอาหารของจิตใจลูกคนเรา ครับเป็นนั้นว่าพร้อมลูกนะค่ะครับพอจะหมอภาระหน้าที่ สำหรับเอื้องทิพย์นี้เถิดซ่อนในด้านจริยธรรม ให้เด็กรู้จักการกราบการไหว้รู้จักเรียกในวัยวุฒินะ เราให้รู้จักในด้านจริยธรรมได้ค่ะการนี้นายท้องนะลูกครับผมทำให้ภาระหน้าที่ผมทำอย่างแต่เรื่องนี้ไม่จบอ๋อแล้วไป ข้าเธอนั้นเป็นศิลปินมาก่อนครับครับครับอาจารย์ครับ การในด้านสันทนาการความบันเทิงเลยลูกนะครับได้ครับได้ครับ ครับวันนี้แต่อาจารย์ถ้าวันนั้นเพื่อลูกเพราะว่าถ้าอันนั้นเนี่ยเราตั้ง วงดนตรีวัฒนธรรมขึ้นมาสักวง พันเพื่อวงดนตรีวัฒนธรรมลูกกลองยาวครับ กลองยาวเป็นวงดนตรีวัฒนธรรมสอนในด้านธรรมะสอนในเห็นถึงการเสียสละความอดทนโอ้กลองยาวเลยครับครับกลองยาวน้องกลองยาว น้องนั่นพี่บางทีอาทีเดินกระบวนเอาแกออกอย่าเพิ่งคิดเรื่องนี้ครับครับครับเรื่องนี้ เอออาจารย์นะตึ้งอันนี้ปลื้มกันนะพอเราเดินกระบวนไอ้ไรลูกไอ้ไร ไปตั้งวงดนตรีไอ้ไรกลองยาวมันปลื้ออ๋อครับครับคือเราซ่อนวงวัฒนธรรมให้ได้ก็จะได้นะ อันนี้กลองยาวนี่มันมันต้องคือการความสามัคคีครับอาจารย์บอกว่าสุขาสังกัสสะสามัคคีความสามัคคีจะนำมาซึ่งประโยชน์สุขวงดนตรีกลองยาวนี้ถ้าไม่รวมวงสามัคคีมันจะเป็นดนตรีที่ให้ความบันเทิงไม่ได้ เออถูกเลยลูกครับ เมื่อเรากินมากกินปลูต้องกินปูนนะอย่ากินในมากควาดกินในปลูเพชรกินในปูนไม้ปาก ข้าวใจพูด <laughs> มามีความไม่ล่ะใจเต้ก็เดินเดินวันนี้ คราวนี้ครับคราวนี้กันในวงกลองยาวเนี่ยยันมันใจวงดนตรีมีเครื่องดนตรีสามจินหนึ่งของกองนี่คือผู้เสียสละและผู้อดทน โอ้สละอดทนเพื่อลูกเราตีกองเนี่ยยันกองถ้าฟังแต่มันไงมีความหมายไร มอง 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 มองอยู่บนนั้นแต่มองอยู่นั้น คดีคนตีกองอย่าเด้อผู้เสียสละ ก็ยิงให้ไปตีในตองนู้นครับกองกลองยามต้องตีในตอง เหล้าก็ไม่ได้กินบุหรี่ก็ไม่ได้สูบเบียร์ก็ไม่ได้หมึก มันปั่นเพื่อต้องอ๋อแล้วมือหนึ่งหิ้วกองอ่ะมือหนึ่งตีหยุดไม่ได้เปลี่ยนจากว่าไม่ได้นะ ไม่แล้วเลยสูบเรือแหละบุหรี่ มองมอง มอง มองเลยไปยืนมองอยู่คนเดียวกลองยาวก็ยังไม่ใช่มาที่นู้นไปยืนคลองอยู่คนนี้ ผู้เสียสละคนที่ซ่อมจะเข้ามารวมคอยอย่างจับทำไมกาจับนี่เหมือนกันเลยกับกองตีจ้องผ้าแหละจ้องผ้าแหละบุหรี่ก็สูบไม่ได้เลยมันกันนี่แต่ตีแต่มันมันกินปลูแหละเป็ด แช่จับ แช่จับ แจจับแต่ถ้าพอรวมกับคลองเริมเลยนั่นมากกว่าพลูเลยนั่น มอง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 แจมองจับมองแจมองมองแจมองจับมองแจมองมาเรือเลยจะเรือแล้วเรือแล้วเออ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  คราวนี้ผู้ที่จะเข้าไปรวมให้เกิดความสมบูรณ์คือกลองกลองยาวนี่มีสิบลูก อ๋อสิบลูกครับเป็นตัวยืนเก้าลูกอาจารย์ ตัวยืนนั้นเสียงดังเหมือนกันหมดคือเสียงยืนในนี้พรึมพรึมตีเก้าลูกดังพร้อมกันพรึมพรึมแต่พวกนี้พรึมมือเดียวมันมือนู้นอย่างมือกันโบนี้อย่างกินนั่น เจ้าภาพอย่าเพิ่งอย่าเอาขึ้นมาได้มันอย่างมือได้เพราะมันพรึมมือเดียวนี่ แต่เจ้าภาพต้องบอกเลยว่าหมดแล้วน้องเออขวดสุดท้ายแล้วแหละไปแล้วการรวมเข้าวงกันได้ป่านักไปวัดเขาเริ่มเขื่อนเลยครับปรึงจับปรึงแจปรึงจับปรึงแจปรึงมองปรึงแจปรึงเริ่มเลยจัดมันเลยนั้นเป็นวงดนตรีกันเลยนั่นแจปรึงจับปรึงแจปรึงมองปรึงแจปรึงแค่นี้ตัวยืนมันมีอยู่ตัวก้าวลูกไอ้ตัวคัดเลยตัวคัดที่เป็นตัวนำโอ้ในทองครับตัวนี้เปลี่ยนจากว่าปรึมแจปรึมจับปรึมแจปรึมจับปรึมแจตีปรึงจิบปั๊บบรีจึกตีจับบรีจึกจับบรีจึกบรีจึกตีจับบรีจึกตรตีลัดตีจึกปตึงตึงปริปรีจับบรีจึก โอ้ โหบรีจึกตีจับบรีจึกบรีจับบรีจึกมาแล้ววายให้มาแล้วว่าปรีจึกตรึงตึงตีจับปรีจึกบันลักปรีจึก อ่ะแล้วแล้วแล้ว ก็โทษจ้าก็โทษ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  พอดีกลองยาวไม่ควันอย่างนี้ ขนาดตีด้วยปากยังสนุกแค่นี้คนเลยมันมันในเรื่องกลองยาวไม้น้องเออเต็มเลยมันนุกดิ นุกเพื่อเรากรอยตามกูไม่ลาออกเลยว่าไอ้ไรเราไม่ไอ้ไรเลย ว่ากลอยตามเสียงดนตรีออกเรากว้างไอ้ลาออกเลยเลย มันนุกดีกลองยาวน้อง แล้วพาดไปไหนนั่นมันมันเป็นมันมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเป็นอะไรอาจารย์พอเคยได้ยินกลองยาวเลยจะเปลี่ยนจากว่าเป็นกลองยาวเม็ดนี่โอ้เขาเรียกว่ามันเป็น เอ่อความผูกพันรวมเลยลูกขับขับขับนั่นเลยนั่นเลยทำไมโอ้เว้นเราตีกลองยาวไอ้ติ้นตึงพวกเมียเขาเตี้ยงอยู่เลยแต่บ้านนั้นเตี้ยงกันตึงกับพวกก็เคยตีกลองยาวเมียก็เคยทำกลองยาวมึงเชื่อไหมแกเลยก็ตีกันแล้วก็รำแล้วก็เตี้ยงกันข้าวจากว่ากลองยาวหมดนี่ปันเปื้อนปรึงจึกตีจับปรึงจึกปรึงจึกปรึงจึกตึงกับเมียว่าเออ เราแรงแรงแล้วตั้งกี่อ้นว่ากับรถอย่าไปชนนี่เห็นไหมหล่อบิด ปะเราย่ำปะอย่าย่ำจะนักหน้า ว่าแล้วแต่ใต้ตาหนึ่งมองปลื้อให้มันพิษ น้องเออปีบอกแล้วปีนั้นไม่ใจคนบิดแต่กั้นใจแล้วมันก้าวมาชิดไม่มันควิดเลยบิดไปจนรถไอ้หยาแรงเลยว่าแกไอ้เจ้าละตีจักกะปรีจักตีจักกะตีจักไอ้วันดุกกะดีตายว่าบ้า ก็ไปตั้งในโรงตั้มคนแก่ยนมากเป็นภาษากลองยาวเม็ดที่ข้าวกันหมด เพื่อนเออเลยตั้งใจกี่ยนเลยยิ้มปากแดงบรีจึกโกแก๊กโกจึกโกโกจึกก๊อกแก๊กโกจึกก๊อกแก๊กอะไรครับพลักตาอยู่ในตอบอกเลย ตึกจึกก๊อกแก๊กโกกึกตีจับโกกึกกึกจักโกกึกแม่ครัวกูดเปล่าอยู่ในครัวก็เหมือนกันแหละกรูดจึงปรีจับถึงจึงกรูดกรูดจึงตีจับกรูดจึงตีจับกรูดจึงมาวัดกับครอบมันเป็นกลองยาวนี่เป่งจึงโอ้โหนี่ไล่ดีโหลนี่เป่งอ่ะพอแล้วตลกพอพอพอ เออยามตึงมาจ้ะ ฮะ อ๋อเตรียมคนตลกยามตึงมาอ๋อเตรียมนี้อาจารย์เออเออพอแล้วแหละ ครับ ตึงป้อมนี่เป็นครูใหญ่ขอยและครับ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  พี่ทองนี่เก่งๆอ่ะกับลูกดิ แล้วพี่แก้วล่ะคะไหนแก้วนั้นมันโอ้ เรื่อง ดูแลนะลูกนะเรื่องการดูแลพวกศิษย์ที่มาศึกษาแล้วเรียนนะให้ความสะดวกครับ มึงว่ากันศิษย์ตุบศิษย์ต้อยกันนั้นมึงนั่นกูมันนั่นโรงเรียนเรียนแล้วกูจะได้นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวเออฮะแต่เราตีจดที่บาทกันลุดกันนะ ตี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 เรียกตีปีทองสิบบาทนั้นลุดกันนะ แล้วจะไม่ขายกันได้ยังไงก็บางท่องยืมคอยยี่สิบเออแล้วก็มันลุดกันได้ อาจารย์ค่ะมีคนเข้ามาในสำนักคอยอย่าลุกไม่ทราบค่ะ อ๋อแล้วยามเมืองอาจารย์หรือมอบหน้าที่ เราไปหนังข้างล่างก่อนลูกค่ะ เราให้ศิษย์โยคีนำปฏิบัติ ยามันโนรถกษัตริย์ เราจะกระปงนี้เติดตรงเข้ามางา นั่งลงกราบนมัสการพระโยคี เมื่อตึงมาที่วัดว่าอาจาริยานังอำนวย ปออวยปอนอวยใจ ดูตาตั้ง เรามาเข้าสู่วัดว่าดูแปลกหน้าพอไม่รู้ หนุ่ยนาวะตินต้านเตออยู่ไหน บอกกล่าวเล่าโยกี ชื่อเรียงหรือเสียงใดมาจากไหนบอกเล่า ไงพอได้ก้าวใจเตอ ชื่อไรอะลูกมาจากไหนนี้ผมขอกราบนมัสการพระอาจารย์เจริญพรลูกผมชื่อคมสันครับคมสั้น มาจากไหนอะลูก จากดินแดนนครเวสาลีครับเป็นโอรสของเสด็จพ่อแสงนรินทร์เสด็จแม่ศรีรัตนาผมมีน้องฝาแฝดอีกคนหนึ่งชื่อพันสิงห์เราแยกทางกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ เสด็จพ่อมีรับสั่งให้ผมกับน้องชายฝาแฝด เดินทางหาวิชาความรู้กำหนดเวลาไว้หนึ่งปีครับอาจารย์ และนำวิชาความรู้ที่ได้ไปนั้นให้พี่น้องประชาชนในนครเวสาลี ได้เข้าใจรับทราบและขอเสียงประชามติว่าใครควรจะได้เป็นองค์ราชาต่อจากเสด็จพ่อครับอ่านั่นแหละลูกเขาเรียกว่าเอาเสียงประชาชนเสียงประชามติเป็นเสียงสวรรค์ อาจารย์ผมเพราะว่ากวดออกไปเรื่องมั้งนะบ้านเรานี่เอาลาวเอาลาว เฮ้ต้องอยากเป็นคนขี้แพ้จวนตีเขารับตักการรับเอ็ดป้น เดี๋ยวตาลูกเดี๋ยวตาให้ไอ้องค์ชายได้ประทับสักเดียวใจ คณีพระองค์เสด็จผ่านอาจารย์ครับผมคงจะเสียมารยาทแอบฟังท่านอาจารย์ได้ อบรมศิษย์อยู่ตั้งนานและผมได้ฟังคำอาจารย์บอกว่าธรรมะเป็นสิ่งคุ้มครองโลกเราต้องพัฒนาธรรมะด้วยเหรอครับอ๋อนี่สำคัญลูก บ้านเมืองถ้าเรามุ่งแต่วัตถุอย่างเดียวลูกก็ไม่ได้ มนุษย์เรานี่ลูกมันต้องมีธรรมะมนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐกันเนื่องจากเรามีธรรมะนี่สิ่งนี้ที่เราเนื้อจากสัตว์ ถ้าเราแลด้วยหลักธรรมชาติลูก สัตว์กับมนุษย์มันเหมือนกันอยู่ห้าประการคือกินนอนซื้อพันธุ์รักษาโรคนี่ไป สัตว์ก็อยู่กินมนุษย์ก็รู้กิน เหนื่อยเรานอนครับฮะใจไหมลูก เจ็บกายได้ป่วยรักษาโรคมากก็เลียแปล้แมวกับมันกินใบหญ้าจริงไหมลูกใช่ครับซื้อพันธุ์เพื่อขยายพันธุ์ ฮะกินนอนซื้อพันธุ์รักษาโรคนี่ภัยห้าประการนี้สัตว์กับมนุษย์เหมือนกันถ้าเราอยู่ได้แค่นี้เราก็คือสัตว์ในร่างมนุษย์ แต่สิ่งที่มนุษย์เหนือกว่าสัตว์คือธรรมะ รู้กตัญญูรู้กตเวทีรู้เวทรู้พ้นรู้กันเมตตาปราณีคือธรรมะโอ้สาธุครับอาจารย์นั้นผมคงมาไม่ผิดไม่ผิดแต่ลูกไม่ผิดแต่แหละ ชิดก็ห้ามจังครูก็ช่วยเกินวะ ให้น้องเอื้องติบได้ไปอยู่ในเมืองรักที่ใหญ่เกมข้าววังอยู่ เจ้าเลย ทำเพื่อมได้โอ้ยร้อย พูดใจด้วยนะเกลียด คราวนี้เมื่อมาอยู่แล้วก็รู้จัก ครูใหญ่ได้ลูกข้างล่างนั้น เออ <coughs> นี่แหละพี่ยินดีต้อนรับ ผมขอเอ่อฝากเนื้อฝากตัวนะครับคุณครูใหญ่นะ <coughs> กูตื้อไปสักด้านนี่มีไต่ห้องเปลือ แปรหนามันข่อยเสียดิ ตักเรงเลย อ่านายแก้วคนล่างไงลูกโอ้พี่คนข้างหลังเลยครับขอโทษนะครับสวัสดีครับพี่แก้วครับก็ ไอ้พ่อมครับจะไหว้บังคมองค์ชายแล้วครับนะ ที่พระองค์ได้โอ้ธรรมะนิยมได้จากจุดตรงนี้ครับครับครับอย่าเตื้อป้อมครูใหญ่ให้เป็นผู้ดูแลพระองค์มาอยู่นี่มีไรแต่ว่าปัดหรือแต่ว่าใครจะแบ่งไรบอกผมนะครับไอ้ต้องไง เอ้ยมึงอยากกินน้ำเขาหรือดอก <laughs> เขาเลยลูกนะเมื่อมาตัดสินพระทัยแล้วองค์ชายมีเวลาหนึ่งปีครับอืม ครับไปพักผ่อนก่อน จะให้พบกับครูอีกคนหนึ่งแล้วเลยลูกครูเอื้องทิพย์เอื้องทิพย์นิสิตพอในด้านจริยธรรมธรรมะนี่รู้หมดแล้ว โอ้ดีแล้วครับผมไม่ต้องรบกวนพระอาจารย์มากอ่ะข้าไปลูกข้าไปทำความรู้จักอ่ะครับลูกศิษย์ให้ลูกศิษย์ให้รู้จักครูจ้ะ ข้าไปอย่างนี้นะคะข้าไปลูก อ๋อแล้วไม่ว่าจอมรอยจังนี่เธอมานั่ง อ๋อหน้าสาวมาเมื่อยอกก้อนว่า อ๋อยินดีจะถวายในด้าน การศึกษา แต่แจ้งตำนำแจ้งตองฝากพี่น้องที่ปารา เจ้าพระเจ้าเวสาลี มีแต่สุขใจ กราบถวายบังคมไหมคะองค์ชาย เออคุณครูครับอย่าได้เรียกผมอย่างนั้นดีกว่าเรียกผมว่าศิษย์คมสันจะสะดวกกว่านะครับแต่เดี๋ยวจะคิดว่าอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ผมจะเสียโอกาสในการเรียนนะครับอ่าอันการทูกไอ้ลูกนั่นการทูกแล้วแหละคือสิ่งที่ไม่รู้เราก็ต้องศึกษาอ่านำองค์ใจไปปักป้อนก่อนลูกให้คุณเคยในพื้นที่เสียก่อนนะแล้วก็ขอให้เริ่มกันต่อวันจันทร์นั้นเชิญเสด็จทางนี้นะคะขอบคุณมากครับ อาจารย์ครับผมขออนุญาตนะไปได้ลูกไปหาความคุ้นเคยในพื้นที่ไปได้ลูกขณะนี้เคยกำลังใจคุ้นอยู่แล้วแหละนะแต่ อาจารย์บอกว่าปลดดีว่าเนี่ยอาจารย์เอาเหล่า แล้วก็มันพูดได้พิธีอะลูก มึงเดี๋ยวๆๆครูทำหน้าที่เองอ้าว ขาดนายแก้วดูแลองค์ชายลูกนี่เป็นสิ่งที่ดีเขาได้ซี่หน้าไปให้กับประชาชนบ้านเมืองก็จะเริญแหละลูกถ้าเราอยู่ในธรรมะครับหน้าที่พ่อมายันเออเอาละนายเรียกมึงแหล่ๆเตือนเตือนชายชายมันด้วยขับไม่พลื้อและจานครอบใช้ลูกไอ้น้องเมียว่าฉันได้มานี้ มีอันยังมึงดูดูครูทองนะมันจะปฏิวัติก่อการอยู่นะ ดูแลเรียบร้อยโอ้ยบ่เป็นยังมีจังไดส่งกลับทะเลเหมือนเดิมเออ พอไม่ว่าอยู่ที่นี่พี่คงสบาย อ๋อนั้นหรือได้ธรรมา ตานาบ่าวงาม ตรงนี้เป็นบ่อน้ำนะคะอ๋อเหรอครับค่ะ ข้างหลังสวนดอกไม้จะเสด็จหน่อยไหมจ๊ะขอบคุณมากครับครู มาศึกษาอยู่ที่นี่ปีสบาย อ๋อนั้นหมายว่าได้ธรรมาร่มเงาพระเป็นคันลอง ชีวิตได้ปองใส ในที่สุดโอรสจักรพงศ์ นี่ตกลงปลงพระไตรและปักอยู่ซาไลพระโยคี